ใหญ่ ใหญ่ แกไม่มีสิทธิ์ตาย <laughs> มัน ไอ้เวร Yes นัดเดียวจอด Yeah เย่ ทำไม โอ้ ครั้งนี้ลูกเรือรู้ โอ้โห ไอ้เวร ของดี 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 ของดีเหรอ มึงตายยากจังวะ ของดี ของดี แกเวร ฆ่า จะฆ่า เอา จะฆ่ามึง ไอ้เหี้ย ของดี ขอชุดเกราะทองหน่อยครับ ชาวบ้านรวย อ่ะ สำหรับเวร ไอคิว 300% ชิบหายแล้ว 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 ชิปเปอร์ อ๋อ ไม่แม่นแล้ว อ๋อ ไม่แม่นแล้ว ไม่แม่นแล้ว เฮ้ย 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 อ้าว ว้า